รถด่วนขบวนสุดท้ายที่พรรคประชาชาติคาดหวังก็คือการเลือกตั้งครั้งนี้กะจะกวาดสสเข้าสภาจะโดยวิธีสสเขตหรือปาร์ตี้ลิสต์เขาคาดหวังกันอย่างนั้น นายวันนอร์ เคยทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับกอรมนจนถูกอดีตแม่ทัพภาคสี่ แจ้งความพร้อมกับพรรคฝ่ายค้านเมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้ว ที่ไปเสวนากันที่จังหวัดปัตตานีจนถูกแจ้งความข้อหายุยงปลุกปั่นผมไม่รู้ว่าคดีไปถึงไหน นายวันนอร์เคยหัวร้อน กรณีที่บิ๊กแดงออกมาพูดว่ามีนักการเมืองชายแดนใต้บางคนใช้ศาสนามาเป็นข้ออ้างในการ หวังผลทางการเมือง นายวันนอร์ฟ้องผม หาว่าผมใส่ร้ายว่าเป็นหัวหน้า บี อาร์ เอ็น แล้วเราก็เห็นภาพนายวันนอร์และพรรคประชาชาติ ลุกขึ้นมาแต่งกายด้วยชุดมาลายู เดินสายไปพบประชาชนในชายแดนใต้ ทุกภาคส่วนตั้งแต่เด็กนักเรียนชาวบ้านผู้นำศาสนาจนไปถึงระดับสูงเราเห็นภาพนี้จนชินตาจากบัดนั้นจนถึงบัดนี้เดินสายไม่ดูวัยตัวเองว่าแก่แล้วอายุจะแปดสิบแล้วสิ่งที่เราเห็นและนำเสนอต่อเนื่องคืออย่างนั้น แล้วทุกกิจกรรมที่เด็กนักเรียนเยาวชนได้แสดงออกในทางที่ล่อแหลมเราก็เห็นมาบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมของเยาวชน ที่หาดวาสุกรีอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีจำนวนนับหมื่นที่ชื่อว่า เยาวชนเปอร์มูดอ ในวันนั้น เราได้ยินเสียงเด็กตะโกนกล่าวคำปฏิญาณซึ่งล้วนแล้วแต่ส่อไปในทางที่เป็นกบฏเพราะบอกว่าจะปกป้องมาตุภูมิจะต่อสู้กับผู้ที่มารุกราน เฮ้ย นี่แผ่นดินไทย นั่นคือจังหวัดปัตตานีพวกมึงจะไปต่อสู้กับใคร ออกมาปฏิญาณแล้วก็แห่กันไปเคารพศพ ผู้ก่อการร้าย และวันนั้นตรงกับวันฉัตรมงคล ไม่มีธงชาติไทยไม่มีรูปพระเจ้าอยู่หัวไม่มีภาษาไทยแต่มีธง บี อาร์ เอ็น แต่มีธง บี อาร์ เอ็น แต่มีธง บี อาร์ เอ็น และวันนั้น มีภาพของนายกมลศักดิ์ลีวามะสสพรรคประชาชาติ และเป็นทนายส่วนตัวของนายวันมูฮัมหมัดนอมทาปรากฏตัวขึ้นในงานวันนั้น ไปถ่ายรูปไปให้กำลังใจเด็ก แล้วก็มาอ้างว่าไม่รู้ว่าใครเอาธง บี อาร์ เอ็น มา แล้วหลังจากนั้นเมื่อฝ่ายความมั่นคงไปจับตัวไปเชิญตัวมาสอบปากคำ แกนนำที่อยู่บนเวที ปรากฏว่า นายซูกาโนมัทาก็ไปให้กำลังใจเด็กคนนั้น สุดท้ายกลุ่มนั้นก็เดินทางเข้ามาที่กรุงเทพ มาที่รัฐสภา ก็มีภาพนายกมลศักดิ์มาต้อนรับ แล้วก็มาขอให้กรรมาธิการไปสอบสวนกอรมน ประมาณนี้เราจึงเห็นภาพพรรคประชาชาติ ปกป้องและเป็นเกราะกำบังให้กับเยาวชนที่เป็นแกนนำในการจัดม็อบในวันนั้น เราเห็นภาพพรรคประชาชาติ ไปให้กำลังใจทุกครั้งที่เหล่าแกนนำเหล่านั้น ถูกทางการสอบสวนเราเห็นภาพที่เป็นรองโฆษกพรรคประชาชาติไปร่วมกับชาวบ้านเพื่อกดดันเจ้าหน้าที่ที่ไปล้อมปราบผู้ก่อการร้ายและมีการวิสามัญไอ้รองโฆษกพรรคประชาชาติคนนี้ก็จะไปร่วมกับชาวบ้านกดดันเพื่อเอาศพผู้ก่อการร้าย มาทำพิธีทางศาสนา นี่คือบทบาทของพรรคประชาชาติ